แม้ว่าช่วงนี้หลายพื้นที่จะมีฝนตกมาต่อเนื่องนะคะแต่ว่าที่จังหวัดยะลาและปัตตานีเจ้าหน้าที่ของทั้งสองจังหวัดต้องมาหารือร่วมกันในการแก้ปัญหาวิกฤตน้ำในเขื่อนบางลางหลังมีฝนตกในพื้นที่น้อยค่ะเจ้าหน้าที่ในจังหวัดยะลาและตัวแทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนบางลางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานีโครงการชลประทานยะลาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งตัวแทนชุมชนประชุมหามาตรการแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในจังหวัดยะลาและปัตตานีหลังปริมาณน้ำในแม่น้ำปัตตานีลดลงเนื่องจากเขื่อนบางลางไม่สามารถระบายน้ำลงสู่แม่น้ำปัตตานีให้เพียงพอได้เพราะมีน้ำน้อยกว่าเกณฑ์ปกติส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาในจังหวัดยะลานายอนุรักษ์ธีรโชติผู้อำนวยการโครงการชลประทานยะลาเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลนครยะลาขณะนี้มีความจำเป็นต้องใช้น้ำที่ระบายมาจากเขื่อนบางลางของกฟผ.บนแผนการจัดสรรน้ำร่วมกับกรมชลประทานเขื่อนปัตตานีเพราะวันนี้เขื่อนบางลางแต่ว่าวันนี้เขื่อนบางลางมีน้ำเพียงร้อยละสามสิบแปดเกือบถึงจุดต่ำสุดระบายน้ำได้เพียงวันละสองล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นคาดว่าจะมีน้ำใช้อีกไม่เกินห้าสิบวันถ้าไม่มีฝนตกลงมาดังนั้นจึงต้องประชุมร่วมกันเพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับทราบสภาวะของการเกิดน้ำแล้งช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นในรอบสามสิบสามปีของลุ่มน้ำปัตตานีและร่วมกันแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว